หนูคิดว่าหนูมีอาวุธเด็ดขาดค่ะ มีอาวุธพิชิตคู่ต่อสู้อย่างเช่นอย่างศอกหรือว่าถีบ แต่หนูทำหนูไม่ลังเลค่ะ หนูทำเลย ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นฝีมือของดวงดาวน้อยอีกครั้งค่ะ แล้วก็ตั้งใจมากๆกับการกลับมาครั้งนี้ก็อยากได้เข็มขัดเส้นใหม่ค่ะโชว์ฟอร์มให้แฟนมวยได้ติดตามอีกครั้ง
สวัสดีแฟนมวยทางมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าทุกช่องทางนะครับเรายังอยู่กันที่ค่ายมวยลูกทรายกองดินนะครับซึ่งแน่นอนครับมาพูดคุยกับนักมวยหนึ่งคนปัจจุบันเนี่ยทางเวทีมวยราชดำเนินครับมีการบัญญัติมวยหญิงขึ้นมานะครับโดยเฉพาะรุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์เนี่ยเป็นรุ่นที่มีนักนัก muaythai เนี่ยเก่งๆเยอะมากผมก็เลยอยากจะคุยกับนักมวยหนึ่งคนครับที่จะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งความหวังที่จะไปท้าชิงแชมป์กับทางด้านพญาหงส์นะครับนั่นก็คือดวงดาวน้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทักทายแฟนมวยหน่อยครับ
สวัสดีค่ะดวงดาวน้อยค่ะ
นะก็เป็นสุภาพสตรีท่านที่สองนะฮะก็ก่อนหน้านี้นี่ก็มาเงาพระจันทร์นะปัจจุบันเป็นแม่เงาไปแล้วนะฮะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
<laughs> แต่ว่าดวงดาวน้อยยังไม่เป็นแม่ดวงใช่ไหมฮะ
ยังยังยังค่ะยัง
<laughs> นะก็โอ้โหหายไปนานแล้วก็กลับมาล่าสุดเนี่ยต่อยที่ อาร์ ดับเบิลยู เอส
ใช่ค่ะ
โอ้ฟอร์มเนี่ยติดตาเหลือเกินวันนั้นชนะฝรั่งหรือคนไทยนะ
ชนะฝรั่งค่ะ
นะโอ้เป็นมวยที่ศอกเก่งมาก
ใช่ ใช่ใช่
นะแต่นานๆนานๆจะต่อยสักทีนะ
ใช่ใช่เพราะว่าอ่าตอนที่หยุดไปค่ะ หนูก็
อืม
train ด้วยเขาเรียกว่าอะไร สอนมวยด้วย ไม่ได้หยุดไม่ได้หยุดเลย
อืม
ร่างกายก็ยังทำงานอยู่ค่ะ
ครับ
ออกกำลังกายอยู่
อืมนะฮะก็ปัจจุบันเนี่ยก็คือมีรายการกับ อาร์ ดับเบิลยู เอส เรื่อยๆนะฮะก็จะต่อยอีกวันไหนครับเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ จะต่อยอีกวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้ค่ะ
นะก็ใกล้แล้วเจอคนไทยหรือฝรั่งเนี่ย
ใช่ เจอฝรั่งค่ะ
นะฮะ
แต่ว่าชื่อไม่แน่ใจว่าเป็นใคร
ชื่อยาวผมไปดูมาแล้วนะผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
ชื่อ
<laughs> พูดถึงหน่อยครับว่าเพราะว่าปีนี้เนี่ยรู้สึกว่ามวยหญิงในรุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์มันจะคึกคักเหลือเกิน
ค่ะ
ในรุ่นหนึ่งร้อยห้าเนี่ยพญาหงส์นะเป็นจ่าฝูงนะ
ค่ะ
ยังมีซายะอิโตะ
ค่ะ
มีมงกุฎเพชร
ค่ะ
ซึ่งหลายๆคนก็ไม่รู้ว่าเราเนี่ยเคยต่อยกับใครหรือว่าถ้าเจอระดับนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเพราะเขาไม่รู้เลยไงว่าดวงดาวน้อยเนี่ยยังจะต่อยอยู่หรือเปล่า
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีดีกรีอะไรมามั่ง
อ่า อ่า เคยมีดีกรีเป็นแชมป์ ดับเบิลยู พี เอ็ม เอฟ ค่ะ องค์กร muaythai อ่า
อืม
สหพันธ์ muaythai ชีพโลก แล้วก็ ดับเบิลยูเอ็ม
อ่า
โอ องค์กร muaythai โลกค่ะ
นะฮะ
แล้วก็เคยต่อยของสากลด้วยค่ะ เป็น โอ พี บี เอฟ ค่ะ ก็มวยสากลก็ได้ใช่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 ค่ะ
โอ้เป็นแชมป์ตะวันออกไกล โอ้โหนะแต่ว่าอันนั้นเนี่ยคือเรื่องที่ยาวนานมาแล้วใช่ไหม
ยาวนานมาแล้วค่ะ อันนี้คือถือว่าเริ่มใหม่ reset ใหม่
<laughs> ตอนนั้นนี่อายุก็ยังแบบ
ก็ ประมาณสิบแปด สิบเก้าค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้
ตอนนี้ ยี่สิบเจ็ด ปีนี้ค่ะ
โอ้โหก็ผ่านพ้นมาเกือบเป็นสิบปีนะ
ใช่ใช่ค่ะ ก็กำลังรอเส้นใหม่อยู่ค่ะ
นะ อืมนี่นะถือว่ามีมีเป้าหมายไง
ใช่ใช่
เราเลยต้องมานะครับพูดถึงกับการต่อยมวยสากลเมื่อก่อนเนี่ยเห็นว่าเคยไปต่อยที่ญี่ปุ่นด้วยไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือว่าตอนต่อย muaythai ไปต่อยที่ญี่ปุ่นด้วย
ทั้งมวยสากลและ muaythai ค่ะ
เออนะครับ
ต่อยญี่ปุ่นสอง
เคยมีคนบอกผมนะบางอาลีบอกผม
อืมใช่
บอกว่าในบรรดาตระกูลมวยเนี่ยนะครับสิบกว่าคนที่ต่อยมวยเนี่ยเขาบอกดวงดาวน้อยเนี่ยเก่งที่สุดเลยจริงไหมเนี่ย
ค่ะ หนูคิดว่าอาจจะ
ก็ไปถามน้องๆนะน้องๆก็บอกเราเก่งที่สุด
อาจจะประสบการณ์เยอะกว่าคนอื่นนิดหน่อยค่ะแต่ว่าเชิงมวยคล้ายๆกันค่ะ
อืม นะคิดว่าจุดเด่นของเราคืออะไรในการชก
หนูคิดว่าหนูมีอาวุธเด็ดขาดค่ะมีอาวุธพิชิตคู่ต่อสู้อย่างเช่นอย่างศอกหรือว่าถีบที่เราถนัดอยู่แล้วเนี่ยค่ะแต่หนูทำหนูไม่ลังเลค่ะหนูทำเลย
อืมอืม อืม โอ้โหนะมีจังหวะก็ฟันศอกเลยนะผมเห็นศอกเนี่ยคมมากเลยอะนะฮะไม่ได้ต่อยนานๆเนี่ยมันยังจะคมอยู่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ ค่ะ รับทุกวันค่ะ
<laughs> นะก็อย่างที่บอกแหละว่าช่วงหยุดไปเนี่ยคือเคยเว้นระยะการหยุดมวยไปนานกี่ปีอะแบบเว้นยาวๆอะ
ก่อน ก่อนกลับมารอบนี้ก็สองปีนิดๆค่ะ
อืม
สองปีนิดๆครั้งก่อนที่จะกลับมาก็ล่าสุดก็ไป ชกที่ญี่ปุ่นเหมือนกัน
อืมอืม
กับซายาอิโตะเนี่ยค่ะ
จริงป่ะ
ใช่ค่ะก่อนที่จะกลับมาของ
วันนั้น
อาร์ ดับเบิลยู เอส
ต่อยรายการอะไรตอนนั้น
เอ่อหนูจำไม่ได้ค่ะก็เป็นของทางญี่ปุ่นก็ไปต่อยกับใช่ต่อยประมาณห้ายกค่ะ
นะฮะ อืมอืม
ก็ชนะคะแนนมาค่ะ
ชนะทายะด้วยโอ้จริงๆนี่เราน่าจะเป็นตัวยืนชิงแชมป์เนี่ยแต่ว่าเราไม่ได้มีฟอร์มในประเทศอะนะ
ใช่ค่ะ นะ ใช่ใช่ใช่เรายังไม่ได้กลับเราต้องกลับมาโชว์ฟอร์มก่อนเพราะว่า
อืม
ทำร่างกายแล้วก็โชว์ฟอร์มให้แฟนมวยได้ติดตาติดใจก่อน
นะฮะคิดยังไงบ้างกับการที่ราชดำเนินเนี่ยมีแชมป์มวยหญิงรุ่นร้อยห้าปอนด์ขึ้นมาเนี่ย ที่เรารู้ครั้งแรกเลยเรารู้สึกยังไง
ดีใจค่ะเพราะว่าเป็นโอกาสด้วยเพราะว่ามวยรุ่นเล็กอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีเวทีไหนเขาจัดขึ้น
อืม
ซึ่งหนูอะ น้ำหนักเวทเนี้ยมานานมากไม่ค่อยเห็นแบบว่าเขาจัดชิงแชมป์กับมวยรุ่นเวทเล็กๆก็ดีใจที่อ่าสนามมวยราชดำเนินให้ความสำคัญแล้วก็เห็นความสำคัญของเวทเล็กๆด้วยค่ะ
เออ นะ พวกก่อนหน้านี้เนี่ยก็ต่อยทีนึงก็หายไปแก
ใช่ใช่ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวไปญี่ปุ่นก็เงียบๆแล้วก็หายไปอีกแก
ใช่ใช่ใช่เพราะเวทนี้เป็นค่อนข้างมินิฟลายเวทก็ค่อนข้างเล็กค่ะ
อืมตัวเลยแบบเล็กเลยร้อยห้าปอนด์แต่จริงๆเนี่ยน้ำหนักนี้เนี่ยคือโอเคแล้วหรือว่ามันทำได้มากกว่านี้หรือว่าลดลงมากกว่านี้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ จริงๆเวทนี้โอเคเลยค่ะสำหรับหนูหนูคิดว่าโอเคเลย
หนึ่งร้อยห้าปอนด์
หนึ่งร้อยห้าปอนด์
โอเคเลย
ใช่ค่ะ
นะไฟที่แล้วชนะไปแล้วแล้วก็ไฟวันที่สิบห้าเนี่ยก็กำลังจะชก
ค่ะ ใช่ค่ะ
คาดหวังกับไฟที่จะถึงนี้ยังไงบ้างครับการฟิตซ้อมเป็นไง
ดีค่ะก็ตอนนี้ร่างกาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ
อืมอืม
อาทิตย์หน้าก็คิดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะก็
โอ้โห
ครั้งกลับมาครั้งนี้ค่ะคือตั้งใจมากๆก็อยากให้ทุกคนได้เห็นฝีมือของดวงดาวน้อยอีกครั้งค่ะแล้วก็ตั้งใจมากๆกับการกลับมาครั้งนี้ก็อยากได้เข็มขัดเส้นใหม่ค่ะ
นะ เออ แล้วเพราะว่าคนเนี่ยถ้าจะลืมไปแล้วคนก็จะรู้จักแต่เงาพระจันทร์
ค่ะ
ไอด้าหลังๆก็มีไซดาเนียขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
นึกว่าดวงดาวน้อยเนี่ยจะหลุดวงโคจรไปแล้ว
ค่ะ
กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ใช่อ่าดวงดาวน้อยที่หยุดไปก็ไม่ได้หยุดอย่างซะอย่างเดียวก็มีสัมมนา muaythai ด้วยแล้วก็
อืมอืม
สอน muaythai ด้วยค่ะก็
นะใครที่ติดตามโซเชียลคงจะเห็นอยู่
ใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะพูดถึงว่าสามคนนะครับซายะอิโตะมงกุฎเพชรแล้วก็พญาหงส์ถามถึงซายะอิโตะก่อนตอนที่ต่อยเนี่ยต่อยกันกี่ยกห้ายก
ห้ายกค่ะ
ต่อยที่ญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ
ชนะคะแนนเข้ามา
ใช่ค่ะ
ซายะอิโตะมีเป็นมวยที่จุดเด่นยังไงบ้างถ้าได้เจออีกจะเป็นยังไง
หนูคิดว่าซายะเป็นมวยค่อนข้างจุกจิกจะคล้ายๆสไตล์เดียวกันจะมีอ่าต้องเป็นมวยดักชิงจังหวะออกก่อนได้เปรียบในไฟท์นั้นเราก็แก้จังหวะได้ดีกว่าก็เลยได้ชนะมาค่ะ
อืมอืม อืม นะฮะจุดเด่นของเขาคือความเร็วเนี่ยแหละเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วถ้าสมมุติได้เจอเขาที่ราชดำเนินให้คะแนนเป็นยกเนี่ย จะต่อยสไตล์เดิมไหมหมายถึงว่าจะจะให้เกมมันเป็นเหมือนเดิมไหม
คิดว่าสู้ได้ผ่านได้แน่นอนค่ะ
นะถ้าได้เจอนะ
เพราะว่าเขาเขาก็ต้องแก้เกมเรามาเหมือนกัน เราก็ต้องแก้เขา
อืม
แต่ว่าคิดว่าเราเคยเจอมาแล้วน่าจะไม่
นะผมว่าโอกาสคู่นี้เนี่ยน่าจะได้เจอกันในปีนี้น่าจะได้เจอแหละก่อนจะชิงอ่ะแล้วอีกคนนึงคือมงกุฎเพชรครับปัจจุบันเนี่ยติดรองเบอร์สูงเลย
น่าจะผ่านได้ ใช่ อืม
รองอันดับสูงแล้วก็กำลังจะได้ชิงแล้วด้วยกับมงกุฎเพชรเนี่ยเราเคยเจอกับน้องเขาไหมใช่ไหมเขาเด็กกว่านะ
ค่ะ เคย ใช่ใช่เคยเจอกับน้องเขาก่อนที่จะไปเจอสายะค่ะ
อ๋อก็เร็วๆนี้ก็ประมาณสองปีสามปีที่แล้ว
ใช่สองปีกว่าที่แล้วใช่เจอมงกุฎเพชรแล้วก็ไปเจอสายะ
เออเออ
แล้วก็ได้หยุดมวยสองปีใช่
อ่าความเก่งของมงกุฎเพชรคืออะไรจุดเด่นของเขาคือ
น้องเขาเก่งค่ะ น้องเขาเก่งมีความแข็งแรง
อืม
แต่ในเรื่องของประสบการณ์มวยหนูอาจจะมีมากกว่าหน่อยนึงในช่วงตรงนั้นก็เลยได้รับชนะมาค่ะ
อืมอืม ครับถ้าแบบภายในปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยถ้าได้เจอกับน้องเขาอีกจะเป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องลองดูค่ะ น้องเขาก็พัฒนามาเรื่อยๆค่ะ
เออ
ในในช่วงที่เราหยุดไปน้องเขาก็ชกอยู่ตลอด
ครับเห็นมีรูปร่างที่ดีนะมงกุฎเพชรทีเก่งด้วย
ใช่ใช่ใช่น้องเขาซ้อมดีมากใช่ค่ะ
นะแล้วก็พูดถึงแชมป์หน่อย
ค่ะ
พญาหงส์อ่ะ
ค่ะ
คนนี้นี่ดังมาตลอดเราก็น่าจะได้เห็นฝีมือเขาตลอดเนาะ
ใช่ใช่หนูเคยเห็นเขาเคยชกกับน้องสาวค่ะ แล้วก็เคยเห็นน้องเขามาตั้งแต่เด็ก
อืม
ๆ ก็เคยบอกว่าเคยยังพูดกับน้องเลยว่า เด็กคนนี้เก่งนะโตไปเนี่ย
อืม
ไม่ไม่คิดว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็อยากเจอน้องค่ะ <laughs> อยากลองดู
อืมนะก็ประกาศเนี่ยถ้ามีอะไรจะบอกกับพญาหงส์เนี่ยพูดหน่อยได้ไหม
เออก็ถ้ามีโอกาสก็ลองสักตั้งก็ได้ค่ะ เพราะว่าเข็มขัดใครก็อยากได้หนูก็อยากได้เหมือนกันค่ะ
นะฮะโอ้โหแล้วตอนนี้เนี่ยคือร่างกายก็เริ่มกลับมาแล้ว
ใช่ค่ะ
พูดถึงจุดเด่นของพญาหงส์หน่อยจากการที่ดูชกกับน้องมาหรือว่าอะไรมาเนี่ยพญาหงส์เขาเป็นมวยแบบไหน
น้องพญาหงแข็งแรงค่ะ แข็งแรงมีครบครบเครื่องครบครบอาวุธค่ะ
อืม
ก็เป็นมวยที่น่ากลัวในระดับที่ว่าโอเคใช้ได้เจอใช่
นะฮะแต่ว่าแน่นอนแหละตอนนี้ปีนี้อามุ่งไปที่ราชดำเนินเป็นแชมป์หรือไม่เป็นแชมป์อันนี้เราก็ไม่รู้เนาะเรื่องของอนาคตก่อนหน้านี้นี่หยุดไปตั้งนานหรือว่าอะไรเนี่ยไม่มีใครชวนไปต่อยวันบ้างเหรอแล้วมวยอย่างเราเนี่ยคือน่าจะไปได้นะฉลาดชกอะไรเงี้ยแล้วนมเล็กก็เคยต่อย
ค่ะ ค่ะ คือ <laughs> หนูหนูอาจจะแบบว่า อ่าหนูใช่หนูเคยไปต่อยของรถทุวันอยู่รอบนึงแต่ว่าอาจจะไม่ใช่เวทเราด้วยเราต่อยเวทใหญ่เกินไป
อ่า อืม
แรงปะทะหลายๆอย่าง แต่ว่าในของวันที่มันชิดค่ะเขาเป็นเหมือนมวยค่อนข้างสไตล์แบบบู๊ดุดัน
อืม
ซึ่งเราเป็นมวยแบบเหมือนไม่ตรงตลาดเขา
อืมอืมอืม
หนูค่อนข้างออกฝีมือมาอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยใช่ใช่หนูเลยคิดว่าน่าจะไม่ตรงตลาดเขาก็เลยแบบไม่ได้สนใจที่จะไปหรือว่าเขาจะสนใจที่ติดต่อด้วยค่ะ
เราก็เข้าใจสไตล์เรา อืมแต่ว่าถ้ามีโอกาสก็ไม่แน่หรือว่าไม่มี
ก็ต้องลองดูค่ะรอรอ
<laughs> ถ้ามีโอกาสยังไงก็น่าลองอะนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยขอขอมุ่งไปที่แชมป์ราชดำเนินนะฮะโอ้เป็นแชมป์มาก็หลายเส้นอะไรก็หลายเส้นนะแชมป์ราชดำเนินหญิงนี่มันก็น่าจะยิ่งใหญ่อยู่นะครับ
<laughs> ค่ะ ใช่ใช่มันก็เป็นประวัติเกียรติของบ้านด้วยค่ะ
อืม
ถือว่าเออเราได้มีโอกาสได้มาชิงแชมป์ของราชดำเนินนี่ก็ค่อนข้างที่ยิ่งใหญ่ก็อยากได้รับเกียรตินี้มากๆ
นะคิดว่าการหยุดไปสองปีแล้วกลับมาเนี่ยร่างกายมันเริ่มจะเข้าที่หรือว่าเหมือนเดิมหรือยังฮะ
เอาจริงๆหยุดไปสองปีมันสำหรับหนูคิดว่าไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้นเพราะว่าเราไม่ได้หยุดแบบหยุดเลิกมวยไปมีลูกอย่างเงี้ยค่ะเราหยุดแบบเราหยุดแบบสอนมวย
อืม ครับ
private เราสอนมวยทุกวันค่ะแล้วก็ช่วยน้องซ้อมด้วย
อืม
เนี่ยค่ะมันก็ร่างกายเราไม่ได้ทิ้งค่ะ
ครับ
ซ้อมอยู่ตลอด
ตอนนี้ก็แค่มาให้มันแบบ มีความเร็วความคล่องให้มันแบบ
ใช่ใช่ ให้มันฟิตมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าปกติเราเป็นแบบเหมือนเป็นเทรนเนอร์มันก็จะค่อนข้างจะไม่เหมือนนักมวยซ้อมต่างกันแต่พอเราหมุนเป็นนักมวยปุ๊บเราก็ต้องซ้อมให้มันหนักมากขึ้นแต่ว่าก็ไม่ได้อย่างที่บอกหนูไม่ได้ทิ้งร่างกายค่ะ
เออ อืม ครับ นะกับคนปกติเนี่ยเราก็คงจะเป็นคนปกติที่แข็งแรงแต่กับนักมวยเนี่ยเราจะต้องบูสต์ขึ้นไปนิดนึง
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะร่างกายก็ใกล้แล้วเนาะใกล้จะเต็มร้อยแล้ว
ค่ะ
นะก็เดี๋ยวรอพิสูจน์ผลงานนะครับเอาฝากอะไรกับแฟนมวยหน่อยครับสุดท้ายแล้ว
ค่ะ ค่ะก็ฝากติดตามดวงดาวน้อยด้วยนะคะก็ภาคนี้กลับมาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
นะก็เดี๋ยวดูนะครับว่าดวงดาวน้อยเนี่ยจะไปถึงฝั่งฝันนะครับกับแชมป์อีกหนึ่งเส้นหรือไม่นะครับแชมป์ของเวทีมวยราชดำเนินในรุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับก็ติดตามผลงานของเธอเลยผมบอกเลยครับว่าศอกเนี่ยไม่ธรรมดาโอ้โหศอกคมเหลือเกินนะครับโป๊ะนี่แตกเลยนะนะครับเดี๋ยวดูว่าไฟต์ต่อไปนะครับในวันเสาร์นะก็ไปติดตามกันได้นะครับสำหรับผลงานของดวงดาวน้อยกับการไต่อันดับแล้วก็ล่าแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์วันนี้กุ้ยช่ายตรงต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้นะครับทางรายการคุยมุมสังเวียนถ้าชอบหรือว่าเป็นกำลังใจให้กับดวงดาวน้อยก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้ก็ขอขอบคุณไปยังค่ายมวยลูกทรายกองดินนะครับขอขอบคุณดวงดาวน้อยด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับที่ให้เกียรติสัมภาษณ์นะครับวันนี้กุ้ยช่ายตรงแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ